ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรัวๆเลยค่ะ ลงหนังสือรัวๆเลยหลังจากที่หายหน้าไปขายหน้ากากอยู่พักนึงนะคะ ลูกค้าก็เริ่มบ่นกันมานะคะ โอเค เราเริ่มกันเลยละกันเล่มนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า Zip It ค่ะ A Fancy Book of Fastening นะคะ ก็คือการสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้จักการ เปิดปิดติด ผูกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็น ทักษะสำหรับเด็ก toddler นะคะวัย 2-3 ปีโดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้ เล่มนี้นะคะด้านหลังเนี่ยเขาจะบอกว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาให้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ก็คือ 1. การประสานกันระหว่างมือกับตาของเด็กนะคะ 2 คือการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ระหว่างแม่ลูกพ่อลูกนะคะ ซึ่งคุณหมอประเสริฐย้ำเสมอว่าการอ่านนิทานทำให้เด็กรู้สึกว่าคุณแม่มีอยู่จริงนะคะ แล้วแม่ต้องมีอยู่จริงสำหรับเด็กนะคะ เพื่อสร้างพัฒนาการทางด้านจิตใจ แล้วก็ ส่งผลไปให้การพัฒนาทางด้าน ศักยภาพด้านอื่นๆของเด็กด้วยนะคะ สร้างความมั่นใจให้เด็กนะคะ โอเค ข้อที่ 3 นะคะ motor skill ค่ะ ก็คือการพัฒนา ทางด้าน ร่างกายนะคะ แล้วก็ทักษะต่างๆสำหรับเด็กนะคะ ในเล่มนี้นะคะแล้วสุดท้ายเลยนะคะ การอ่านหนังสือภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ตามหรือภาษาอะไรก็ตามนะคะ เด็กๆได้การพัฒนาทางด้านภาษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟังพูดหรืออ่านนะคะ ก่อนที่จะไปถึงเขียนเนาะก็ต้องฟังพูดอ่านได้ก่อน โอเค เรามาดูกันนะคะ เล่มนี้นะคะ ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ขนาด 9 นิ้วกว่าเลยนะคะ คูณ 9 นิ้วกว่าค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ หน้าแรกค่ะ เขาจะสอนว่าเด็กๆจะต้องทำตามขั้นตอนข้อ 1 ได้แล้วนะคะ ในการเรียนรู้ในการทำตามขั้นตอนนะคะ เด็กจะต้องทำตามข้อ 1ทำยังไง 2ทำยังไง 3ทำยังไงนะคะ แล้วก็ได้คำศัพท์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะสอนว่าเด็กๆวิธีการเปิดปิดซิปนะคะ เสื้อผ้าของเราเนี่ยจะมีซิปนะคะ แล้วเด็กๆก็จะต้องเรียนรู้ที่จะแบบใช้งานกับมันนะคะ หน้าต่อมานะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆแกะ กระดุมออกจากจมูกของคุณหมูหน่อยค่ะ ก็คือเป็นการสอนติดแล้วก็เปิดกระดุมนั่นเองนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะต้องหัดใส่เสื้อผ้าเองใช่ไหม ก็จะมีสเต็ปให้ทำนะคะ 1 ขั้นตอนที่ 1 2 3 ทำยังไงนะคะ เด็กจะต้องหัดทำตามขั้นตอนนี้ก็คือได้ทักษะในการ ทำตามลำดับด้วยนะคะ อันที่ 3 ก็คือเขาสอนว่า ให้เด็กๆเนี่ย รู้จักกับเจ้าตีนตุ๊กแกนะคะ ก็คือตีนตุ๊กแกก็จะมี2ด้านแบบนี้ด้านที่นิ่มกับด้านที่เป็นหนามนะคะ พอเอามาติดกันมันก็จะปิดได้อย่างนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะเห็นเจ้าตีนตุ๊กแกเนี่ยอยู่ทั่วไปนะคะ บางทีก็อยู่ที่เสื้อผ้าของเราก็มีนะคะ อันถัดมานะคะคือการติดกระดุมค่ะ ติดกระดุมแปะนะคะนี่เขาก็จะสอนให้เด็กๆเปิดแล้วก็หัดติดกระดุมนะคะ หน้าสุดท้ายนะคะ ก็คือให้หัดผูกเชือกค่ะ ทีนี้การผูกเชือกเนี่ยคือขั้นตอนที่ยากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะทำให้มันสนุกขึ้นโดยการ สร้างเรื่องขึ้นมาว่าเจ้าหนู2ตัวเนี่ยมันถูกผูกหางติดกันนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะเป็นคนที่ผูกหางติดให้เจ้าหนูนะคะ แล้วก็ คุณแม่ของหนูเนี่ยก็บอกว่าจะต้องให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาช่วยแล้วล่ะ เพราะว่าหางของเธอถูกผูกติดกันน่ารักนะคะอันนี้ แล้วก็เขาก็จะสอนวิธีการผูกนะ ก็จะสอนวิธีการผูกเป็นขั้นตอนนะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะได้เรียนรู้วิธีการผูกเชือกด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ผสมระหว่าง หนังสือกับวัตถุต่างๆในเล่มนะคะ ก็จะมีการผลิตที่ซับซ้อนแล้วก็ยากขึ้นมานิดนึง เขาก็เลยต้องคิดตังเราเพิ่มขึ้นหน่อยนึง <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ